สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง สิงหาหกสี่นะครับ ต้อนรับเดือนใหม่นะครับ ด้วย ตัวเลขผู้ป่วยที่ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ ก็เราคง ต้องอยู่กับตัวเลขนี้ไปอีกสักระยะเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าวันต่อๆไปนะครับ ตัวเลขจะลดลงนะครับ เพราะว่าวันนี้ผู้ป่วยก็ยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าอยู่นะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ยัง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับ ทุกท่านครับ มาต่อกันเรื่องพร้อมเพย์นะครับ ตอนนี้หลายๆคนกำลังให้ความสนใจ เพราะว่าก็อย่างที่แจ้งแล้วนะครับว่า กำหนดการการจ่ายเงินเยียวยานะครับ เข้า สิบสาม จังหวัด สีแดงเข้มนั้นก็กำหนดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ สิบ จังหวัด ก็คือจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับ ผู้ประกันตนระบบประกันสังคมใน เก้า กิจการนะครับ สิบ จังหวัดนี้เข้าวันที่ สี่ ห้า หก สิงหา ส่วนอีก สาม จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา แล้วก็พระนครศรีอยุธยานั้นจะเข้าวันที่ เก้า สิงหานะครับ ทุกกลุ่มผ่านระบบพร้อมเพย์หมดนะครับ ทีนี้ก็เริ่มมีคำถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับระบบพร้อมเพย์นะครับ หลายท่านอาจจะเคยทำไว้นานแล้ว แล้วก็ไม่แน่ใจว่ายังใช้งานได้อยู่หรือไม่นะครับ ผมมีวิธีการทดสอบง่ายๆนะครับ ว่าเราผูกพร้อมเพย์ กับเลขประชาชนสำเร็จหรือยังนะครับ ทุกท่านครับ ระบบพร้อมเพย์นั้นออกแบบมาเพื่อให้คนสามารถโอนเงินให้กันผ่านแอปธนาคารหรือตู้ เอ ที เอ็ม โดยไม่ต้องใช้เลขบัญชี ก็คือใช้แค่เลขประชาชนก็สามารถโอนเงินให้กันได้แล้ว ท่านสามารถทดสอบง่ายๆด้วยการทดลองโอนเงิน ให้ตัวเองก็ได้นะครับ หรือให้ให้คนรู้จักโอนเงินให้เราก็ได้แค่หนึ่งบาทก็ได้นะครับ โดยเลือกเมนูนะครับ ถ้าอยู่ในแอป เวลาที่เราเลือกเมนูในแอปธนาคารว่าโอนเงินก็ให้เลือกพร้อมเพย์แล้วลองใส่เลขประชาชนของเราดูนะครับ แล้วมันจะมีการให้เราโอนเงินยอดเท่าไหร่ เราก็ใส่หนึ่งบาทเพื่อทดลองแค่นั้นนะครับ ก็จะสามารถรู้ได้ว่าเมื่อเราโอนแล้ว ถ้าหากว่าเงินเข้าบัญชี โดยใส่แค่เลขประชาชนเรา แสดงว่าเราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประชาชนสำเร็จแล้ว หรือถ้าไม่มีแอปธนาคารทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ มีเมนูโอนเงิน แล้วก็เลือกเมนูพร้อมเพย์อยู่ ก็ใส่เลขประชาชนเรา นี่คือวิธีการทดสอบง่ายๆว่าเราผูกพร้อมเพย์สำเร็จแล้วหรือยังนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาเวลาที่ถึงกำหนดรับเงินนั่นเองนะครับ ก็มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ การผูกพร้อมเพย์นั้นทำได้กี่บัญชี คำตอบก็คือว่า พร้อมเพย์ทำได้บัญชีเดียวนะครับ ก็คือผูกด้วยบัตรประชาชนนะครับ เลขประชาชนก็ทำได้หนึ่งบัญชีนะครับ แต่พร้อมเพย์นั้นจริงๆผูกด้วยเบอร์โทรก็ได้ แต่กรณีนี้ต้องผูกด้วยเลขประชาชนเท่านั้น เพราะเราต้องรับเงินจากภาครัฐนะครับ ฉะนั้นแล้วพร้อมเพย์เราอาจจะผูกไว้สองบัญชีก็ได้นะครับ ก็คือบัญชีแรกผูกไว้กับเลขประชาชน อีกบัญชีหนึ่งผูกไว้กับเบอร์โทรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นบัญชีเดียวกันก็ได้ แต่เน้นย้ำว่าจะรับเงินโครงการนี้ต้องรับผ่านเลขประชาชนเท่านั้น หรือในหนึ่งบัญชีจะผูกไว้กับทั้งเลขประชาชน และเบอร์โทรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอชี้แจงนะครับ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์นั่นเองนะครับ ทุกท่านครับวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาผู้ที่มีบัตรสวัสดิการจะได้เงินตามปกติของต้นเดือน สามร้อย สองร้อย และยังมีที่เพิ่มเข้ามาอีกสองร้อยบาทนะครับที่เป็นโครงการสองร้อยบาทหกเดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาก็เข้ามาแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถไป เริ่มใช้สิทธิ์กันได้นะครับโดย วิธีการใช้สิทธิ์นะครับ จะเข้ามาคนละช่องกันนะครับเน้นย้ำนะครับ เงินที่เข้าสองร้อย สามร้อยจะเป็นเงินที่เอาไว้รูดธงฟ้านะครับส่วนถ้าหากว่าจะใช้สิทธิ์สองร้อยบาทที่เพิ่มเข้ามานะครับต้องให้ร้านค้านะครับกดเมนูแยกนะครับเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับเผื่อที่หลายๆร้านค้าอาจจะยังไม่ทราบนะครับและเงินสองร้อยที่เพิ่มมานี้ก็สะสมไม่ได้ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนเช่นเดียวกันและใช้ซื้อของเท่านั้นกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับก็ขอเน้นย้ำประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ